อ่าโอเคครับ วันนี้มาเจอกับช่องอนุรักษ์ฟาร์ม Channel ครับ พามา ชมบรรยากาศครับ เวลาห้าโมงเย็น มารับเด็กๆกลับบ้านครับผม เป็นไดดูยกมานี่ ไปเมื่อ คุณครับอีกสองตัวครับผม เห็นกล่องบ่ได้ครับ ยกมานี่แอคครับ <laughs> แม่นบ่ครับคุณแม่ครับ <laughs> เห็นกล่องบ่ได้ครับตัวนี้ ท้องได้หนึ่งเดือนกว่าแล้วครับผม ส่วนเบิ่งเห็ดครับ บรรยากาศ ตอนเย็นๆครับ ทุ่งนา อืมเห็นกล่องครับ เห็นกล่องบ่ได้แอคใส่ครับ อืม บายก็บ่ได้ ครับมาเบิ่งแดงหน่อยครับตัวนี้ ท้องได้เก้าเดือนแล้วครับ ใกล้จะคลอดแล้ว นะ เฮ็ดจั่งซั้นล่ะบัดนี้ นี่ครับ แดงน้อย ซื้อเพิ่นนะครับเด้อแดงน้อยนี่ แต่ว่าโตนี่บ่น้อยแล้วครับ สูงเติบใหญ่ สมผสมหยังไปครับคุณแม่ครับ ผสม บามันเลือดร้อยเพิ่นว่าครับ จักแม่นบ่แม่นนะครับ <laughs> ตัวนี้ บ่ได้สมเทียมครับนี่สมโตครับ ขึ้นทับเอา แหน่ตัวน้อยๆนี่คือเป็นจั่งซี้ เบิ่งสิพาเบิ่งหุ่นเพิ่นครับ โอ้ย่างบ่ทัน เลี้ยงมามากี่ปีแล้วครับคุณแม่ครับ
โอ้ยสิบปีละ
สิบปีแล้ว เลี้ยงแต่ลูกยังมันเกิดพุ่นบ่ครับ
เฮ้ยแต่ลูกว่าเกิด ยี่สิบกว่าปีแล้ว
พามาชมบรรยากาศครับผม ไปไปกลับบ้าน ตัวนี้นี่เพิ่นซื้อยกมานี่เลยครับเด้อนี่ เลี้ยงง่ายแฮงครับงัวไทย กินบ่เลือก อ้วนตลอด แต่ว่านี่ค้ำคูณครับ น้องน้อยเอามาอยู่ได้นำสามเดือนแล้วครับ ว่าเขาจับแยกออกจากแม่ มันก็เลยเลี้ยงยากใหญ่นะครับมันบ่ทันปานม มันกำลังเริ่มมาครับ ไป